ผมจะลองแหย่แล้วนะ เฮ้ย อย่ายับยั้งชั่งใจแล้ว ignore ถามว่าทำไมต้องฝึกก็เรื่องนี้แหละครับ ให้มันเห็นภาพว่าเราแข็งแรงเรา control มันได้ เนี่ยพอเขาผมทำอะไรแปลกๆเขาจะเริ่มตั้งรับถูกไหมแต่ยังนั่งหมอบคือลบกันถูกไหม อ่า ดึงและหย่อนถูก อ่า เวลาสมมุติเขาทำอย่างเงี้ยครับสิบครั้ง ถ้าเราตอบโต้เป็นสิบครั้ง น้องหมาจะเริ่มเข้าใจตามบริบท จะเห็นนะครับ พอผมบอกให้กลับสายใหม่นะครับเขาจากการพุ่งจะเป็นกระโดด กระโดดลอยอยู่กับที่ อ่า อันนี้ผมจะตั้งใจยกมือให้สูงนะ นี่คือเวลาที่อะไรที่มันสูงเกินไปครับ น้องหมาจะโดนคุกคาม อ่า ไม่หย่อนไม่ไม่ดึงเสร็จปุ๊บไม่ต้องหย่อน ถูก วนบลูเป็น circle นั่งหมอบแล้ว defense ดูเป็นจังหวะจิ๊กซอว์ A B C ถ้าสมมติพุ่งมาหาผม คุณแม่ดึงใส่สายถูก แม่หย่อนปุ๊บ น้องหมานั่งหรือหมอบปุ๊บ ถ้านั่งอย่างนี้นิ่งๆ สมมติผมดีดนิ้วหนึ่งที ถ้าเขาไม่มี action ให้แม่นับห้าในใจหนึ่งสองสามสี่ห้าเรียกชื่อแล้วชมสูงแม่หย่อนหย่อนนิดนึง อ่าแม่เรียกชื่อแล้วชมเขา
เต้าหู้
เก่งมาก
เก่งมาก
ถูก นี่คือ good attention ครับ ที่เราคุยกันครั้งแรกก็คือ การกระทำที่ดีเท่านั้น เราจะได้ความให้รับความสนใจจากเรา ผมดีดเนี่ย เห็นหูรู้ไหมรู้แล้ว eye contact เริ่มมา ผมดีดนิ้วอีกทีนะ แม่นับห้าเรียกชื่อแล้วชมเต้าหู้
เต้าหู้เก่งมาก
ถูก เดี๋ยวผมจะตบขานะ ให้เสียงดังนะ ถ้าเขาไม่ไม่เห่าผมให้แม่นับห้าเรียกชื่อแล้วชม
เต้าหู้เก่งมาก
เห็นไหมเห็นหูไหมเริ่มจากสามเหลี่ยมคือเริ่มไม่เสถียร อ่า คราวนี้ผมจะลองกระโดดนะ เห็นไหมพอกระโดดปุ๊บมันรู้สึกแตกต่าง คนปกติไม่กระโดดต่อหน้ามันอ่ะมันก็ยั่ว อ่า มันเหมือนระแวงครับ แม่ดึงแล้วหย่อน ตอนนี้เราเห็นนะ มุมของมุมของน้องเขาจะอยู่มุมเดียวกับผม จะเห็นว่าตาจะหลับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราบอกว่าเราเราเราฝึกครับ ถ้าจังหวะมันโดนมันคิดตามทันเนี่ย ตามันจะเริ่มหลับหูมันสามเหลี่ยมไหมอ่า อันนี้ผมจ้องหน้ามันอยู่นะเห็นปะ สัญชาตญาณ French Bulldog เต็มเต็มเลย มันไม่ชอบโดนคุกคาม และไอ้พวกเนี้ยต้องบอกก่อนว่าตัวมันน่ะกับนิสัยมันนะครับ มันสวนทางตัวมันน่ะ ดูน่ารักน่ารัก หน้ามันเขี้ยวหน้าดึงหน้ากอด แต่ถ้าแต่ถ้าเขาหลุดล็อก คือเขารักเรามากเกินไปจนหลุดล็อกเป็นจ่าฝูงเป็น lead pack leader เนาะสิ่งที่เห็นคือมันดูดุอ่ะ อ่าจะเห็นตาตาซ้ายเห็นไหมเห็นหูหูหูไม่เสถียรไหม อ่า คราวนี้ผมลองลองเช็คช่อง skill นะครับ ลองดูว่าผนวกกันว่าช่อง skill กับช่อง behave เนาะคุณแม่สามารถลิงก์กับเต้าหู้ได้ขนาดนั้นนะ คุณแม่ลองเฉยๆนะครับ แม่ไม่ต้องแม่แม่พูดลอยๆนะ เรียกชื่อสั่งเขานั่งสิ ได้สักหนึ่งทีครับแม่ ลองดูครับ
เต้าหู้นั่งลง
เห็นหูอะก็ว่ารู้แม่สั่งอะไร แต่ ignore เพิกเฉยไม่ทำตามเพราะหูมันไม่เสถียรเห็นไหม อ่ะอีกทีนะคุณแม่เรียกชื่อแล้วสั่งเขานั่งครับ
เต้าหู้นั่ง
เห็นไหมเห็นหูไหม รู้นะแต่ไม่ทำ
เออ
คราวนี้ผมจะเพิ่มกลยุทธ์ให้คุณแม่นะครับ <laughs> นิดนึงเนาะถ้าคุณแม่สั่งเต้าหู้สามครั้งครั้งที่สามแม่ควรจะได้เพื่อให้รู้ว่าเต้าหู้ว่าถ้าแม่พูดสามครั้งเนี่ย limit หนึ่งแค่นี้นะเต้าหู้เดี๋ยวแม่พูด เนี่ยไม่ทัน อ่าอันเนี้ยผมจะมองเป็นจังหวะจังหวะฟลุก อ่าผมก็ไม่ได้บอกว่าจะแม่สั่งได้นะอ่าฟลุกก็คือฟลุกนะครับจังหวะไม่ใช่ก็คือไม่ใช่เนาะ อ่าเดี๋ยวเห็นหูนะแต่สังเกตหูหางตาสุนัขจะไม่หลอกกันแล้วการล็อกเป้าเริ่มหายเพราะตอนแรกผมคุยเนี่ยคือจะเอาอ่ะจะพุ่งจะพุ่งจะพุ่งเห็นหูนะหูกับแววตาเนี่ยจะไม่หลอกกันนั่นคือเวลาเราเดินทางฝึกเต้าหู้ครับให้ดูภาษาร่างกายเต้าหู้ อ่า
เวลาเรียกไม่ค่อยมา
ไม่มาหรอกแม่แม่แม่ไม่ซ้อมเดี๋ยวคำว่าแม่ไม่ซ้อมอ่ะคือไม่ได้สร้างภาพจำว่าแม่เป็น pack leader ที่ดีผมพูดอย่างนี้นะแม่อาจจะสงสัยว่าเลี้ยงหมามันทำไมมันต้องแบบมี pattern วะในเมื่อเราถ้าเราเคยเลี้ยงหลายๆตัวหรือเราความรู้สึกเราก็ให้ข้าวให้น้ำมันก็ควรจะรักใช่ครับแม่มันรักแม่นะตอนนี้เต้าหู้ก็รักแม่นะแต่รักแบบหัวหน้ารักลูกน้อง ปกป้องทุกอย่างเลยแต่บางทีบางจุดอ่ะมันไม่โดนใจไงดุเกินไปเจอคนก็ไม่น่ารักเท่าที่ควรอะไรอย่างเงี้ยเพราะบุคลิกเขาเป็นอย่างนี้อ่าเดี๋ยวคราวนี้ผมจะกระโดดอีกทีนะแม่ถ้าสมมติผมกระโดด แล้วเขาไม่เห่าผมเลยนะแม่เรียกชื่อแล้วชมเสียงสูง ไม่ได้ ไม่หย่อนถูกถ้าใส่สายถูกดึงอยู่ด้านซ้ายถ้า standby แล้วหย่อนแล้วรอจังหวะที่เต้าหู้มันเข้าใจครับ ดึงแล้วหย่อนครับแม่ดึงแล้วห้ามหย่อนไอ้ดึงแล้วหย่อนอย่าดึงค้างถ้าค้างเนี่ยจังหวะการคิดของเต้าหู้มันจะหายไปมันจะกลายเป็นดึงดึง challenge แรงแม่ดึงเต้าหู้ไปไม่ได้แต่ถ้าดึงแล้วหย่อนดึงแล้วหย่อนเซาซีให้จังหวะมันเข้าใจอ่ะเดี๋ยวเต้าหู้มันจะดีขึ้น ไม่อย่างนั้นแม่ต้องเหนื่อยอ่ะ คือถ้าพูดง่ายคือถ้าหมาหมาเราต้องคุยกับมันตลอดนะครับแสดงว่ามันคิดตามเราไม่ทันว่าเราวางแผนกับสถานการณ์นี้ยังไง มันแค่มุทะลุแล้วเราก็แค่สู้แรงกับมันอ่ะพูดตรงๆนะครับ จ้องหน้าไม่ได้เลยนะถ้าผมมองผ่านๆอ่ะไม่โกรธผมนะแต่เมื่อไรก็ตามที่ผมจ้องหน้ามันนะมัน
ไม่ชอบคนมองหน้าเลย
เออ
ทุกคนเลยค่ะ
ไปหาหมอไม่ได้เลย หมอจ้องหน้า
หมอตรวจไม่ได้เลยค่ะ
ทำอะไรไม่ได้ช่วยเหลืออะไรมันยากเลยใช่ไหม
ใช่ ต้องถ่ายรูปไปให้หมอดูจะแบบส่อง
แล้วก็ไปดูว่าผิวหนังเป็นยังไงอะไรเป็นยังไง
ใช่ใช่ต้อง
ตอนเนี้ยเต้าหู้มีคอกมีกรงหรือแม่เอาไปนอนด้วย
นอนนอนนอนยังไงอ่ะคือเขามีที่นอน
นอนนอนนอนในห้องแต่ว่าที่พื้น
เขาเขาเขามีที่นอนของเขาแต่ว่าคือ
ในห้องคุณนอนคุณแม่ถูกไหม
คือปล่อยค่ะ
อิสระฟรีสไตล์
อ่า
ทุกวันนี้ก็ยังฟรีสไตล์อยู่
เขาจะนอนที่ของเขาอ่ะ
แล้วก็ชอบมุดมุดเตียงอยู่ในนั้น
อยู่อยู่อยู่จุดใต้เตียง จริงๆแล้วอ่ะเวลาที่เขาเหนื่อยอะครับแล้วเขาหลบไปใต้เตียงแสดงว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาตอนช่วงนั้นอ่ะเขาไม่ไหวนะเขาอยากนอนแต่เขารู้สึกว่าอยู่กับเราแล้วไม่ปลอดภัยเขาเลยพยายามหาอะไร under ปิดหัวจริงๆมันมันมันดูแผ่วมันดูดีขึ้นมาเดือนหนึ่งแล้วถูกไหม ดึงแล้วหย่อน
แล้วพอติดต่อปุ๊บก็เริ่มเลย
อ่าตั้งแต่ทิ้งให้อยู่กับพ่อไปแล้วก็ไปโรงพยาบาลแล้วก็เหมือนสติ
อ๋อ พอไปคุณอยู่คุณพ่อก็นิสัยเริ่มเปลี่ยน
เนี่ย
ไปโรงพยาบาลจากที่ทุนมันเริ่มเปลี่ยนมันก็กลายเป็นเละไปเลย
ใช่
ตายแล้ว จังหวะโป๊ะปะมากอ่ะ โอเคไม่เป็นไร แต่ขออย่างเดียวครับ คือเราเดี๋ยวเราวันนี้เราต้องรู้ ผมพูดย้ำอีกทีนะ ไม่มีใครช่วยเต้าหู้ได้ดีเท่าคนที่บ้าน นะครับ เพราะว่าเต้าหู้บอกบอกตรงๆว่าไม่ได้ร้ายด้วยตัวมันเองร้ายด้วยความเข้าใจผิดว่าฉันเนี่ยเป็นจ่าฝูงของคนในบ้าน ให้คุณแม่ใจเย็นๆช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบ เพราะถ้าเต้าหู้มีสติกับคุณแม่ยังไงมันก็รอโอเคไหมคุณแม่ ตอนที่เขากระโดดกระเดิดอย่างเงี้ยเรายังไม่เริ่มนะ ไปเลย แล้วแม่ก็เดินกลับมา อ่า ซ้ายมือถูก หนึ่งสองอันนี้คือจังหวะที่สามรอเต้าหู้ตอบสี่
พอจบแค่เนี้ยครับแล้วแบบเต้าหู้อะชอบแบบเดินนำสองก้าวแล้วผมก็ขยับขึ้นแล้วมันก็เดินนำอีกสองก้าว
เราต้องดึงลง
ดึงลง
ดึงลงเธอก็ปิดจบไม่สวยเต้าหู้ชี้นำเราด้วยการเราพยายามเติมเราอย่าเติมครับเราดึงกลับ ให้ตัวเราเป็นหลักแก้ไขตามตามจุดที่มันหายไปแล้วกันนะคุณแม่เนาะอย่างเงี้ยคุณแม่ได้เดินมันไม่ได้เดินเดินเดินพาเขาจุงเขาเดินรอบหมู่บ้านเดินเล่นแต่ว่าแบบฝึกอย่างนี้ไม่มีใช่คุณแม่ แม่ดึงซ้ายแล้วหย่อนโอเคสวยครับ นั่งหมอบรถ defense นะแม่หย่อนนิดนึง
ฝึกไม่ฝึกไม่ได้ฝึกฝึกฝึกคือคือได้แต่เดินเช้าเย็นอ่ะแต่ว่าได้ไม่ได้ฝึกอย่างที่คุณครูบอก
ฝึกอย่างนี้ไม่ได้ฝึกใช่ไหมคุณแม่
ใช่อ่ะ
อ๋อถ้า
ก็ได้ทำเฉพาะเวลาเขาทำผิด
ถ้า
อืม
ใช่ไหมแม่แค่นี้เนาะ
อ๋อมันกลายเป็นเกียร์สายไง
ใช่ ใช่
แต่จริงๆแล้ว keyword จริงๆอ่ะผมต้องการให้ทำอย่างเงี้ยเช้าทีเดียวเย็นทีเดียวแต่วันเนี้ยเดี๋ยวแม่ต้อง
อืม
double lock ข้างหลังหน้าเดินวนเนี่ยนั่งหมอบรถ defense อ่ะถูก แต่อย่างเงี้ยถ้ามุดตีตีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนนะอย่างเงี้ยผมให้แต้มแปดสิบถามทำไมเต้าหู้ไม่ได้ยอมคุณแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เขาว่าเหลี่ยมเยอะถอยสักนิดนึงแล้วฉันไปนั่ง อ่ะทำทำอย่างนี้แม่ชนะไหมแม่ก็ชนะผมบอกงี้นะแม่ชนะแต่แม่ไม่ได้ร้อยแต่เวลาเราฝึกเนี้ยเราต้องการเก็บร้อยเพื่อให้เต้าหู้รู้สึกว่าต่อไปเนี้ยถ้าแม่ไม่ตอบโต้แม่ไม่ได้ทำอะไรเนี่ยเต้าหู้ต้องเชื่อใจคุณแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นหูนะครับ เห็นไหมแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยจริงเต้าหู้เก่งมาก
เต้าหู้เก่งมาก
หนึ่งสองถูก เนี่ยเวลาชมครับจังหวะต้องเคลียร์อย่างงี้ขยับด้านข้าง กลับที่เดิม ชมเสียงสูง
เต้าหู้เก่งมาก
อ่าเห็นหูนะแต่โฟกัสไม่มายกหน้าไม่มี
อืม
อ่าอันเนี้ยเป็นเพราะว่าเราซ้อมน้อยมันเลยไม่เปิดโอกาสให้เราสื่อสารโดยตรงครับคอย
คอย
ขยับด้านหลังเต้าหู้เลยเต้าด้านหลังเต้าหู้เลยแม่หลังเต้าหู้ กลับข้างๆที่เดิม ชมเสียงสูง
เต้าหู้เก่งมาก
อ่า ได้ในมุมของผมตาเป็นเชฟกลมอยู่ตอนนี้ดีกว่าตอนแรก
คอย
ก้าวมาข้างหน้าอ่าหันทั้งตัวถูกขยับกลับที่เดิม ชมครับแม่
เต้าหู้เก่งมาก
เห็นหูไหมไม่เสถียร อ่าแต่อย่างที่บอกเก็บทุนน้อยไปหน่อยมันไม่ยกหน้ามอง แม่เดินหมุนเลยรอบช้าๆยังไงเต้าหู้ก็ต้องยอมถ้าเขามีสติไงเขาก็รอลุกปุ๊บแม่บอกไม่
ไม่ไม่
ทีเดียวทีเดียว
ไม่
ทีเดียวนะแล้วแม่ก็อยู่ท่า standby ไว้ ถามว่าทำไมทีเดียวผมต้องการให้เต้าหู้ชัดเจนว่าถ้าแม่พูดว่าไม่แสดงว่าทำไม่ดีเต้าหู้ต้องเรียนรู้ว่าต้อง stun แล้วอยู่กับที่ นะครับเราจะรอนะนั่งหรือหมอบแล้วเราจะคอยกันใหม่หมายถึงว่าเต้าหู้ไม่ได้ทำอะไรนั่งหมอบรถ defense คอยแม่เดินวนครับเอาเลย
คอย
เดินวน eye contact ยกหน้ามองเห็นไหมมันจะเริ่มเผลอตัว ถ้าฝึกบ่อยอ่ะป่านนี้ไอ้เต้าหู้เก่งไปแล้วชม
เต้าหู้เก่งมาก
เป็นหูรู้ไหม อ่า อันเนี้ยไม่ได้ฝึกบอกตรงๆอ่ะเอาตรงๆอย่าโกหกผมนะอ่าเราจะได้รู้ว่าเรา missing link อะไรหรือเราหายจุดไหนนะครับคราวนี้เอาอิมเอาใหม่นะคุณแม่ ทำต่อเนื่องนะคอยขยับกลับแล้วชมแล้ว กลับที่เดิมแล้วชม
เก่งมาก
คอยต่อเลยครับแม่คอยไปด้านหลังด้านหลังเต้าหู้เลยขยับ
คอย
เห็นหูนะกลับ แล้วชม
เต้าหู้เก่งมาก
คอยด้านหน้าคุณแม่คอย
คอย
อ่าแล้วแม่ก็ก้าวอ่าพูดก่อนแล้วค่อยไปเป็นจังหวะนี่ eye contact กลับที่เดิมกลับที่เดิมก่อน
เต้าหู้เก่งมาก โอ้ย
แล้วก็ชม
เต้าหู้เก่งมาก
ไอ้หนูนะคอยแล้วเดินวนคุณแม่
คอย
ใช่เห็นปะ eye contact ที่ผมบอกสุนัขได้หนึ่งอย่างถ้าซ้อมบ่อยป่านนี้มันมองแต่คุณแม่นะมันไม่สนใจผมหรอก
เต้าหู้เก่งมาก
เห็นปะไอเห็นหูนะอ่า
ไม่ต้องตบใช่ไหมคะ
อ่าเวลาแม่เดินจบศพเสร็จใช่ไหมครับแม่ชมเสร็จปุ๊บแม่ลูบหัวเขาสองทีเป็นสัญลักษณ์หนึ่งสองถูกให้เขารู้ว่าทำถูกทำดีอ่าเห็นหูไหมหูไหมจากหูสามเหลี่ยมอย่างนี้นะหูลู่อย่างที่ผมบอกเก็บทุน ถ้าไม่เก็บทุนอ่ะมันก็สกอร์โบอ่ะมันเหมือนกับตื่นมาแล้วก็ไม่มีใครเหมือนกับตื่นมาแล้วเด็กไม่ไปโรงเรียนอ่ะ <laughs> ซนซนซนนั่งดีดหนังกระติกยิงโน่นยิงนี่กลับบ้านกินข้าวนอนแต่ถ้าบอกตอนเช้าปุ๊บอ่ะ classroom ตอนเช้ามาเรียนกันหน่อยสนใจเรานิดมันก็เหมือนกับเด็กได้เรียนนะครับอืมอันนี้ผมลองเฉยๆนะ ถ้าสมมติผมแกล้งเขาทำเสียงดังหนึ่งครั้งคุกคามเขาแล้วเขาไม่เห่าผมให้คุณแม่เรียกชื่อแล้วชมเสียงสูงโอเคป่ะ แม่ไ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 ม่อย่าเพิ่งกระตุกสิ
ไม่ไม่เขาเห็นคนนอก
อ๋อแม่ไม่ต้องดึง แม่พร้อมยังแม่ดึงซ้ายซ้ายแล้วหย่อน ซ้ายแล้วหย่อนทำสิบครั้งแม่แก้ไขสิบครั้ง ซ้ายแล้วให้ต้องหย่อนแม่ต้องหย่อนซ้ายเก็บท่าสวยๆคุณแม่ดึงดึงข้างๆคุณแม่เลยซ้ายแล้วต้องหย่อน ถูก silent command นะครับคือเวลาเขาทำไม่ดีอ่ะ เราพยายามอย่าไปเรียกชื่อเขา อย่าไปอธิบายเขาเพราะจังหวะที่เขากำลังไม่ชอบใจหรือกำลังงี่เง่าอะครับ
อืม อืม
เราไปเรียกชื่อแล้วเราอธิบายเขาเนี่ยเขาอาจจะเข้าใจมิติของแม่ชมหรือแม่ช่วยเขาเห่า เราใช้วิธีการแก้ไขจากท่า
อืม
silent command เนี่ยครับท่า stand by เนี่ยถามมันจะได้ประสิทธิภาพสูงสุดก็ต่อเมื่อต้องทำ แต่ถ้าไม่ทำอ่ะมันก็อาจจะงงๆหน่อยว่าเฮ้ยทำอะไรฉันวะอ่า
อะในซอยอะเรา
ไม่ได้เลย
ไม่ยอมนั่งเลยข้างนอกเนี่ยคือตั้งป้อม
รถวิ่งอย่างเงี้ยเขาไม่ยอมเลย
แม่ลองชมอีกทีครับเต้าหู้เก่งมาก
เต้าหู้เก่งมาก
เนี่ยแต่หูมันกระดิกแล้วไงมันมีอาการไม่เสถียรเกิดขึ้นแล้วดีกว่าครั้งแรกที่เจออ่ะหูอย่างนี้เลยแข็งแป๊กเลยอ่ะ
โอ้เก่งมาก
มา คอยด้านหลังครับ
คอย
คอยเห็นหูปะ นับสามกลับแล้วชม
เต้าหู้เก่งมาก
ด้านหน้าครับ คอยก่อน คอยเป็นจังหวะ
คอย
เป็นจังหวะ eye contact กลับ
เต้าหู้เก่ง
นับสามก่อน
เอาก็กลับก่อน
กลับแล้วก็ชม
เต้าหู้เก่งมาก
คอยแล้วเดินวนครับ
คอย
eye contact เนี่ยหู เนี่ย เนี่ยใครทำใครได้ เนี่ยมันจะตัวบอกว่าน้องหมารู้สึกแล้ว เก่งมาก
เต้าหู้เก่งมาก
ลูบหัวสองที หนึ่ง สอง ถูกแม่ดู แล้วให้น้องแก้ไข เอาแล้วนะ เฮ้ย ไม่มี แสดงว่าเขาเฝ้าแม่มากกว่า เขารักแม่มากนะ แต่มองว่านี่คือสมบัติของฉัน อย่า เฮ้ย ดึงซ้าย แล้วหย่อน ดึงซ้าย ถ้า standby silent mode silent mode อ่า โอเค แล้วหย่อน จะเห็นว่าหมัดต่อหมัดเหมือนกัน ผมแห่หนึ่งครั้งมาทำหนึ่งที ถ้ามันสติหลุนจริง มันควรจะสองสามสี่ เห็นนะ แล้วเราจะรอ รอจากภาษาร่างกายเขานั่งหรือหมอบแล้วการป้องกันไหมนะครับ
มีสมาธิ
อ่า เนี่ยนั่งหมอบหรือ defense เห็นนะ วน loop ไป circle ครับ ถ้าเรามีการฝึกอ่ะ มันจะกลายเป็นว่าตัวมันจะมีทุนนะแม่ คือเรามีทุนกับเขา เขาก็มีทุนกับเราอ่ะ มันจะแก้ไขสถานการณ์ได้ได้ไวอ่ะ อ่าเดินเลยค่ะ
ครับ
หมุนกำลังหันไปเลย อ่า เดินกลับมาสามเมตร อ่า อ่า ชมเสียงสูง
เต้าหู้เก่งมาก
ใช่ ขยับด้านข้าง กลับ แล้วชมเสียงสูง
เต้าหู้เก่งมาก
คอยด้าน เห็นหูไหม กลับที่เดิม ชมเสียงหน้าหันทั้งตัว กลับที่เดิม แล้วชม สิ่งที่ผมต้องการคือหูกับ eye contact ผมต้องการความเคยชินของเขาเนาะ ชม เก่งมาก
เต้าหู้เก่งมาก
ลูบหัวสองที หนึ่ง สอง โอเค พร้อมนะ ผมจะลองแย่แล้วนะ เฮ้ย อยากยับยั้งชั่งใจ แล้ว ignore ถามว่าทำไมต้องฝึก ก็เรื่องนี้แหละครับ ให้มันเห็นภาพว่าเราแข็งแรงเรา control มันได้ ตัวมันจะได้มีสติและยับยั้งชั่งใจ แต่ถ้าไม่มีฝึกอ่ะ มันเบรกไม่เป็นไง เนี่ยจะเห็นนี่คือชัดเลยนะ จะเอา เฮ้ย เมื่อกี้ เดี๋ยว เมื่อกี้เพิ่งโดนสั่งมาที่ว่า อ่า